ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องที่อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เดือนชีวิตอันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝันคืนแล้ววันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองร้อยแรงโน้มถ่วง รออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมายใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองร้อยแรงโน้ มโห พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม อ่ะก็มาดูที่แบบการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมในเพลงนี้ก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าครึ่งห้องเนี่ยก็จะเป็นคอร์ดคู่เดียวนะครับ ใช้ทั้งเพลงเลยนะครับผมอ่ะก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมจังหวะการเล่นนะครับในแบบหนึ่งห้องนะครับ ผมจะวงกลมสีชมพูนะครับ จะเล่นท่องตามกันครับเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสาม อ่ะท่องจังหวะตามกันครับเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามอ่ะทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับ คอร์ดแรกครับคอร์ด C ครับ ที่คอร์ด C เบสเป็นสายห้าก็จะเล่นห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ คอร์ดเลยครับ A minor ครับ ที่คอร์ด A minor เบสเป็นสายห้าก็จะ เล่นห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามคอร์ดไปครับ F major เซเว่น ครับ F major เซเว่น เบสเป็นสายสี่ก็จะ เล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สำหรับเพื่อนนะครับที่ไม่ได้จับ F major เซเว่น นะครับ แต่ว่าจับเป็น F ทาบนะครับ ก็จะย้ายสายเบสไปที่สายหกนะครับ ก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม คอร์ดอะไรครับครับ คอร์ด G ครับ ที่คอร์ด G เบสเป็นสาย หก ก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดอะไรครับ E minor ครับ ที่คอร์ด E minor เบสเป็นสาย หก ก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แล้วคอร์ดสุดท้ายครับ D minor ครับ ที่คอร์ด D minor เบสเป็นสาย สี่ ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม อ่าส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ก็จะเล่นแค่เบส สาม สอง สาม ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องก็จะเล่นแค่เบส สาม สอง สาม ในเพลงนี้ก็จะมีอยู่แค่คู่เดียวนะครับ ก็ลองดูตามกันข้างล่างนะครับ ก็จะมีที่ผมจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดเห็นไหมครับ คู่ของ F major เซเว่น ไป G ครับ แค่นี้นะครับผมในเพลงนี้จะใช้อยู่แค่คู่นี้นะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับผม F major เซเว่น ก็จะเล่นแค่ สี่ สาม สอง สาม ส่วนคอร์ด G ก็จะเล่นแค่ หก สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม ก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ ไม่ได้ยากครับ สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ฝึกช้าๆตามผมไม่ทันก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ห้ามท้อ ห้ามเครียดนะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมน้าจรเชียงใหม่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยฮึบ one two three four ห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่ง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 สามสองสามสี่สามสองสาม หก สามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้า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 สามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่ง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 สามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้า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 สามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามห หนึ่ง สาม สอง สาม ลง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ครับ กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม